นี่
รอบนี้เลยบ่มี
ป๊าด อันนี้แม่นอิหยังครับนี่แม่นหวดหรือแม่นหยังนี่
อันเดียว อันนี้อันหวดใส่กระทะ
หวดใส่กระทะอ้อเคยเห็นบ่นี่หวดใส่กระทะ
กระทะไฟ
เออ
หวดใส่กระทะบ่ทันได้เอาไปใส่จักเที่ยติ
บ่ทันได้เคยใช้จักเที่ยครับ
อ่ะคือดีแท้
อันนี้หวดใส่กระทะเด้อนี่ครับนี่
เออแต่มันบ่ทันได้แล้วเขาสั่งเป็นตะนายอันนี้ก็มีออเดอร์มาสั่งแล้วสี่ร้อยพุ่นนี้นี่ยายเฮ็ดบ่ทัน
ผู้ใดอยู่ทาง กรุงเทพ อยู่ทางกรุงเทพกรุงไทยนะครับ
สี่ร้อยใบ
สี่ร้อยใบ
ป้าด
บ่ได้ใช้กับเตาถ่านเตาหยังเราเดะเนาะ
ใส่ใส่อันนั้นแหมใส่ใส่กันหม้อกระทะอันแล้วก็ใส่หม้อหุงข้าวไฟฟ้า
อ๋อ ใส่หม้อหุงข้าวไฟฟ้าก็ได้
แม่นพวกเด็กน้อยเขาไปอยู่หอเรียนหนังสอบหนังสือ
ครับ
จ้า
นั่น
อ๋อ อยู่หอเรียนหนังสอกหนังสือนะครับนี่
ได้
พอตอ
แม่น
มาเขาแล้วก็มาใส่นี่เลย
อเจเอพ่อ
พอเขาแช่ข้าวแม่นบ่แช่ข้าวเหนียวเราเนี่ย
เป็นข้าวเหนียว
จ้า
เขาก็ไปแต่ปกติแล้วเขาสิเฮ็ดตีนใส่เด้บ่แม่นแบบนี้เลยเด้บ่ทันแล้วเด้นี่
ครับ
อ๋อ
เนี่ยสมมุตินี่คันคันคันเห็นเฮ็ดแล้วนี่มันสิเบิ่งดูดีเลยเดะ
ตอกงามงามครับ
อัน
ครับ
มันสิงาม
นี้สิใส่ตีนอีกไหมไอ้
ใส่
สิ
อ๋อ
ตีน
สิสิมีตีนอีกบัดยามเฮา
สมมุติว่าเราไปตั้งหม้อหุงข้าวไฟฟ้าปั๊บมัน
ครับ
อ่า
ก็สิเราสิใส่น้ำประมาณ
จ้า
ประมาณครึ่งตีน
ตีนก็สิจุ่มลงในน้ำ
ครึ่งครึ่งครึ่งตีนกระติบข้าว
เออคันคันเฮ็ด เออคันเฮ็ดคันเฮ็ดอันตีนเตี้ยหลายมันก็สิมาฟดฟดมามันก็สิมาแฉะ
ครึ่ง
จ้า
ก้นแม่นบ่
อ๋อ ครับบอกวิธีเอาไปนึ่งแหม
แต่ว่าเว้าเรื่องหม้อไฟฟ้านี่มันก็สิบ่ค่อยฟดอันเร่งคือจั่งหม้อเรานั่นแม่นดอกเนาะ
สมมุติว่าไปใส่ข้าวหม้อไฟฟ้า บัดนี้เราตั้งในหม้อแล้วเราเอาน้ำใส่เท่าใดเกาะครับ
อันน้ำใส่สมมุติตีนมันเนาะ
ครับตีนมัน
ฐานมันเราก็สิใส่ประมาณครึ่งครึ่งของตีนนี่ล่ะบ่ให้มันได้มาอันนี้ฟดขึ้นมาฮอดตรง
ฐานมัน ครึ่ง ครึ่งของตีนนะครับ
จ้าจ้า
นี้
ตอนนี้เรายังบ่ทันได้ใส่ตีนเนาะ
แม่น
ครับ
พอมันสุกปั๊บมันก็สิดีดป๊อกขึ้นคือเราหุงข้าวนั่นล่ะ
อ๋อ อ๋อๆ
มันสิดีดของมันเองเขาสิใช้ได้หลายอย่างคือพวกจั่งหนึ่ง
ครับ
จ้า
เขาสิสั่งไปเขาเฮ็ดโคมไฟ
เฮ็ดโคมไฟอ๋อโคมไฟตามร้าน
อ๋อแม่นอยู่
เออตามร้าน
อาหารเนาะ
จ้า
อาหารนั่นล่ะ
บ่แม่นน้อยน้อยนะครับ
เฮ็ดหลายอย่าง
อืม
เขาเจ้าเฮ็ดเบิดบ้านเลยติแม่ป๊าด
บ่
บ่แม่นน้อยน้อยนะครับนี่
คุ้มเรานี่เฮ็ดได้แค่สี่คนยังว่าแม่นว่าคนอื่นสั่งมันก็คนละลายมือ
ถ้าเป็นถ้าเป็นหวดใหญ่จั่งซั้นเฮ็ดเบิดบ้านแม่นบ่ครับ
เอออันหวดใหญ่สิก็เฮ็ดเป็นคุ้มล่ะคุ้มแต่หมู่สิบเรามานี่ล่ะฝั่งพู้นเขาเจ้าก็บ่เฮ็ดมันมีสามหมู่บ้าน
อืม ครับ
แล้วฝั่งพู้นเพิ่นก็สิบ่เฮ็ดหลายนั่นเดะ
ตากอยู่มุมพู้นก็มีนะครับอันซุมนั้นเป็นหวดใหญ่แม่นบ่แม่
แต่ว่า อันนั้นเป็นหวดใหญ่
อั่นเขาเจ้าก่อแล้วเนาะครับ
เออพู้นล่ะตากแดดได้ที่ดีดีพู้นแหล้วจั่งสิขอบได้
อืม
บ่ซั้นมันก็สิบ่อยู่โตนะ
ครับ
ไอ้คนมามานี่
บ้านอิหยังครับบ้านเรานี่ชื่อบ้านมัน
อันนี้โนนสวรรค์
บ้านโนนสวรรค์นะครับ
คุ้มนั้นคุ้มโนนสวรรค์
คุ้มโนนสวรรค์
อันนั้นคุ้มโนนสะอาด
คุ้มโนนสวรรค์
อันนี้บ้านใหม่สันติสุขไปซะเจาะมีอยู่โอ้ยมันมี
ตำบลอิหยังเกาะครับตำบล
ตำบลโนนสะอาด
ตำบลโนนสะอาด
มันมีอยู่สองหมู่บ้าน
อำเภออำเภอภูเวียงเนาะ
อำเภอหนองเรือตั่ว
แม่นบ่ครับ อำเภอหนองเรือ เอ้า ขึ้นหนองเรือติ
เอาอันอันนี้คือน้องเรือบ่
จ้ะ
ผมละว่ามันขึ้นภูเวียง
บ่แต่ก่อนขึ้นอยู่แต่พ่อแต่แม่บัดนี้เพิ่นย้ายออกมา
อ๋อ บ้านโนนสะอาด ตำบล
นี่บ้านโนนสวรรค์ตำบลโนนสะอาด
ตำบลโนนสะ ครับ
เออ
บัดถามเพิ่นมื้อนี้เพิ่นเลยว่ามันเหมิดบ่มีแม่ลา
อันร้านร้านติดกัน
นี่นะครับ
ที่เขามาทาง
ติดติดอันติดกัน
ซุมนี้หวดใหญ่นะครับ เพิ่นก่อไว้มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ
รับ
เดี๋ยวยังบ่ทันได้สานยังบ่ทันได้ประกอบกันให้แล้วเสร็จนะครับ
บัดนี้เพิ่นว่าบ่มีแม่ลามันถอยเข้าไปในซอยนั่นเบิ่งเด้อว่าซั่น
เขาเจ้าเฮ็ดเบิดหมู่บ้านนะครับ เป็นอาชีพเสริมของชุมชนเขาเจ้านะครับ
โอ้ ย
เป็นตอกไม้ไผ่นะครับ ใส่ไม้ไผ่เป็นวัตถุดิบ
อันจังบ้านหมู่หนูประเทศของเขา
อ่ามาจากสาน
นกเขาค่ะ
นี่เพิ่งเขาเจ้าเพิ่งเริ่ม
ยวน
เริ่มแรกเพิ่นสิก่อขึ้นลักษณะนี้นะครับ เป็นสองชั้นนะครับนี่
เออเขาสิช่วยจักตอกแล้วก็สาน
สองชั้น
สานแล้วก็ไปให้ไปซุบกันเป็นสองสั้น
สองชั้น แล้วเพิ่นก็สิมาใส่
ใส่ขอบ
ขอบมันสิเป็นแบบนี้นะครับ หลังจากใส่ขอบแล้วไปใส่แม่
พี่มาพี่
อันนี้เด้ใส่ขอบแล้วก็มาใส่
อ๋อใส่ขอบแล้ว
ตูดมันนี่เด้
ใส่ขอบแล้วสิมาใส่ตูดมันนะครับ
เออใส่ตูดใส่ตูดมันแล้วก็
ตูก้นมัน
มาเสียบตรงนี้เสียบเสียบตอกน้อยเพราะเพื่อสิได้สานตัวรอบมัน
อ๋อนี่เสียบตอกน้อยลงไปเพื่อสิได้สานตัวรอบใส่ทั้งข้างใส่ทั้งนอกอีก
เออ เลยเป็นสั้นที่สีตัวนี้แม่นบ่ล่ะ
เลยเป็นชั้นที่สี่นะครับ
อืม
อ๋อ
อันนั้นอันนั้นเหลือแต่แต่สิใส่ใส่ฐานมันนั่น
อันนี้ อันสานขึ้นชั้นที่สี่แล้วก็ใส่ขอบอีก
เออใส่ขอบ
สานขึ้นชั้นที่ที่แล้วก็ใส่ขอบอีกนี่
ใส่ขอบแล้วก็เย็บปากรอบ
แล้วก็เย็บปากนะครับ
แล้วก็สิใส่ตีนตัวนี้
นี่เด้คือว่า ครับ
อันตีนตีนตีนมันเอาหยังใส่แม่
เอาไม้ไผ่คือกันน่ะ
ไม้ไผ่
ไม้ไผ่
ไปกอเหลา
คือกัน
คือกัน
ไว้กอเหลาไว้อืม
อ๋อเหลือเหลือขั้นตอนสุดท้ายคือใส่ตีนมันแม่นบ่ครับใส่ก้นมัน
แม่นใส่ตีนแล้วเราก็เจาะใส่สว่านเจาะแล้วเราก็เอายาอันเสือกตัวนี้รัดไว้คือเก่าเพื่อที่ว่าบ่ให้มันสูด
อ๋อ ครับ
อืม
นั่นแหละ
มาตรฐานเลยนะครับนี่
นั่นก็คืออั่นใส่ได้
ใส่ได้โดนเลยนะ
แม่นผู้จังหนึ่งเห็นว่าเป็นตาฮักเอาไปใส่อั่นหวดหนึ่งเขาอั่นใหม่เนาะ
ผู้ ผู้อยู่ แม่นผู้อยู่ในเวียงในวังนะครับมื้อนี้ผู้อยู่ในเวียงในวังมีแต่หม้อกระทะไฟฟ้าใช้แต่หม้อหุงข้าวเนาะแต่ว่าอยากกินข้าวเหนียวให้ใช้หวดลักษณะนี้นะครับ
เออ เออ โอ้ยดีคักเลย
อ๋อนั่นเด่นนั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 ่นเด่นนั่นเด่น
ตั้งไข่
เออ
ที่
ตั้ง
นั่นล่ะเฮ็ดจั่งซั้นล่ะที่แม่บ่ทัน
นั่นไป
ตั้งข้าวในหม้อหุงข้าวนะครับนี่ใส่ใส่น้ำขนาดครึ่งหนึ่งของอ่าตีนมันนะครับของที่จะเอามาเฮ็ดเป็นตีนมัน
เออ
เวลามันสุกมันก็ดีดปักคือกันกับอ่า
ดีดปั๊บขึ้นคือเราหุงข้าวนี่ล่ะ
หุงข้าวเจ้านะครับก็กินได้เลยนะครับนี่
เออ
อ๋อผู้ใดไปอยู่นำหอพักบ่มีฟืนบ่มีถ่านบ่มีหยังนะครับ
ลูกชายก็สิได้เอาไปล่ะเขาสิไปอั่นเรียนอยู่ขอนแก่น
ก็ใช้ได้ง่ายนะครับนี่
บ่ได้ใส่หม้อนึ่งยาก
หลานชายล่ะหลานชาย
บ่ได้ใช้หม้อนึ่งยากนะครับ
จ้ะ
ลูกสาวใหญ่
โอ้
เพิ่นสิไปอยู่เรียนมข
นั่นที่เสียบแม่เราเสียบแล้วก็สานขึ้น
นั่นล่ะที่เสียบไว้
อ๋ออันนี้เสียบเสียบเข้าก่อนสานนะครับนี่
เออแล้วเพิ่นเอา แม่นนั่นล่ะ
เสียบเข้าลักษณะนี้เลย
แล้วก็เสียบตอกน้อยแซมแต่บัดนี้เราอยากใส่ลายจักสีใดเราก็ใส่
อืม
นับนับนับอยากใส่สีใดเราก็ใส่ไปให้มันเป็นรูปให้มันเป็นรูปสวยงามเข้าใจลาย
อยากใส่ตอกสีใดก็ใส่ได้นะครับนี่ อืม ตอก ขัดลายมันเป็นรูปสวยงามเลย เป็นรายได้ของชุมชนเพิ่นเนาะ
แม่น
ของหมู่บ้านของชุมชนเพิ่น
มันเป็นงานผู้เฒ่าคนหนุ่มเฮ็ดเบิด
ครับให้ผมเอาไปขายสงกรานต์จักห้าหกอันแหน่ลองเบิ่งแหน่เปียง
เอามันสิทันได้หรือลูกมันบ่ทันแล้วแหม
มันบ่ทันได้แล้วบ่ทันได้ใส่
เจ้
มันบ่คันมันแล้วแม่ให้เลยนี่
ตีน
<laughs> เจ้
ให้เอาไปเป็นตัวอย่างเลย
ครับ
มันทันได้ใส่ตีนคัน
เพราะว่าส่วนมากซุมมาจากเฮ็ดการเฮ็ดงานเขาเจ้าสิขึ้นมาบ้านช่วงสงกรานต์เนาะ
เออช่วงสงกรานต์
เขาเจ้ามาเห็นเขาเจ้าเอ้า
คันแม่นมาเห็นก็
อันนี้เฮ็ดจั่งใดนี่
นี่ล่ะอันนี้มันก็สิไปสงกรานต์ล่ะสั่งให้แม่แม่พี่แล้วไปพี่แล้วไปอยู่หั้นล่ะเขาก็ไปกู้มันเขาก็สิได้กลับคืนมาจั่งสิได้มาเฮ็ดให้
อืม ครับ อืม
ยังเนาะ
เนี่ยมวยพ่อนี่ตกอั่นอเมริกาตกสหรัฐพู้นเดะนี่เขาเขาลูกหลานเขาสั่งไป
อืม ครับ ครับ
แม่น
นี่ก็เป็นหวดนึ่งข้าวนะครับที่ใช้ควบคู่กับหม้อหุงข้าวหรือว่ากระทะไฟฟ้านะครับ อ่าถืกอกถืกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อครับเด้อ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม เหมาะเหมาะสำหรับจั่งซั้นนะครับ เหมาะสำหรับใช้งานแบบกินข้าวเหนียวแบบบ่ได้ดังฟืนดังไฟนะครับ ใส่หม้อหุงข้าวหรือหม้อ กระทะไฟฟ้าได้เลยนะครับ
เฮานี่มันก็สำบายเด้เนาะคันอันอันผู้ใดกลัว